เรียนบ่ต้องไปน้ำมัว
โอ้
ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือซะก่อน
หาลำหาเรียนแนวมัน
ของเป็นใบเรียน
แมน
บอกว่ามือได้บ้างจังไป เดี๋ยวกับพอออกไปโทรมาดา
จะมาซ่ามึงพี่บ่ได้เด้พี่เห็นวัยรุ่นจังแม่นี่แล้วเฒ่าแล้วแล้วก็ไปได้ยังพี่นี่วัยรุ่น โอ้พี่ใหญ่แล้ว
เออ
ไปหาลำหาเรียน
คือสิมาอ่อนออซอบ่ให้ล่าไปโรงเรียนก่อน
เอา ลาแล้วส่งไปลาแล้ว
เรียบร้อย
โอ๊ย
ยัง
หัวกูจะปวด
แต่ละ
บอกว่าให้ไปโรงเรียน ว่าให้ไปน้ำ8 9 10นี่ไปเรียนเลยค่ะเพราะมันตรงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวพอออกก็ว่าบาแพ้วพ้าวอีกไม่สั่งไม่สอนกันเหรอทำไมไม่ให้มาโรงเรียนวันนี้นั่นเป็นบ่ ไปเรียน แม่สัญญาว่าวันที่11แม่สิออกเพลงให้
เอา เออบอกจะไปล่ำ
ไปเรียน
ไปแล้ว
คันมึงบ่ไปเรียนกูบอกออกเพลงให้มึงวันที่11นี่
บ่ออกกันนะ
แต่เจ้าเบายังบ่หนุ่มหนาวอันบ่ได้ขอคิดว่าเจ้าคิดว่าขอสีร้อนบ่ หนุ่มหนาวเด้อแม่ก็รู้แล้วขอขึ้นรถก่อน
ไปเรียนวันที่11จะปล่อยเพลงแล้ว เพลงอย่างของโค้ดอะไรแท่นไฟผูกแขนลองให้เพิ่นฟังหน่อยนึงเอา
วาสนา พลาอ้ายมันต้อยต่ำชาติก่อนคงทำบุญนั้นแค่เพียงสบตา บอกคือเจ้าบ่าวบุญหลายสายยาวเธอได้เป็นสีพันรยา ชาตินี้ก็เลยตามมาเป็นคู่พระคู่นางสมกัน อ้ายนั้นบ่ได้
มึงลองให้มันจบหรอแพ้คำสิปาน
บ่ต้องหาออก
มึงก็พอลองแต่ที่แหลกให้มันแล้วเลย บอกว่าให้ลองน้อยเดียว
บ่ต้องหาออก
โอ้ยขนาดบริโนอนได้นี่ว่ามีเสียงได้นี่เสียงดีเด้อ FC บอกว่าอะไรทำไมมันยาบอกว่ากอดน้อยกอดน้อยหมดแล้ว
ก็น้อย
วาสนา
เกินมาเป็นไงเกินมา
อะไรไอ้มันต้อย
ต่ำ
ต่ำ
เป็นวงกันนะฮะ
วาสนา
มันคือเด้
พลาอ้ายมันต้อยต่ำ
บูลลี่แม่บอก พี่น้องกดไลค์แทนไพ่ผูกแขนเป็นซิงเกิลแรกของน้องอายุตั้งปีก็ลูกปีหนึ่ง
อายุ16 ปีครับ
16 ปีมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองในอายุ16 ปีดีใจบ่ครับ
ดีใจครับขอบคุณแม่
มีส่งเสริมทุกคนนะคะพี่น้องคะทีมงานเฮาเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวส่งเสริมทุกคนไม่ได้มีสัญญาผูกมัดใดๆเพราะว่ายังไม่ได้เปิดค่ายเพลงเป็นทางการถ้าเปิดตอนไหนเดี๋ยวจะแจ้งว่าสมมติว่าอุ้ยพร้อมแล้วที่จะเปิดค่ายเพลงแบบเป็นทางการอย่างนั้นสิคุณแม่ก็จะมีการวางแผนเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีเวลาเราไม่ได้มีทีมหลังบ้านที่ยังไม่ได้แบบว่าเป็น step ที่ยังจะสี่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่คุณแม่จะบอกนะคะถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะเปิดเป็นค่ายเพลงเล็กๆแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะมีทีมงานเบื้องหลัง ที่จะซัพพอร์ต หรือว่าเฮ็ดงานแบบเป็นระบบ เพราะว่าตอนนี้เฮาสะซ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ โอเค ฝากกดไลค์แทนฝ้ายผูกแขนของน้องฮาร์ทพีรพัฒน์ 11 พฤศจิกายนนี้พบพ้อกันแน่นอนจ้า อย่าลืมไปปั่นวิวกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปโรงเรียนซะก่อนมื้อนี้นะ ไป
ได้แม่
แต่ว่าวันนี้ให้ลานะคะ 8 9 10 ให้ลา เดี๋ยววันที่ 11 เรามาลุ้นกันว่าผลงานเพลงของน้องจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีค่ะ